ก็มี กาแฟ แบบกด ข้าวต้ม ที่พักโรงแรมของเราที่คุนหมิงครับ ได้เวลา ท่องเที่ยวยามเช้า
说那个前面住那个景点没
ขึ้นทางด่วนไปที่เขาซีซานนะครับ บรรยากาศของคุนหมิง เดือนตุลาเริ่มเปลี่ยนนะครับ อากาศเริ่มเปลี่ยน ถึงแล้วทางขึ้นเขาซีซาน ทางขึ้น เขาด้านล่างก็มี ของกินนะครับ ก็เป็น ซาลาเปานะครับโอ้โห คนขายก็จะเป็นซินเจียงครับนี่ก็เป็นผลไม้นะครับ ครับ รถอุทยานขึ้นไปนะครับ นี่กำลังขึ้นไปบนอุทยานนะครับเขาซีซานนะครับ
แต่ว่าเสียดายนิดนึง
มีทางสำหรับคนที่ชอบเดินขึ้นเขานะครับ
คนจีน เออคน คนจีนนะเขาชอบแบบเนี้ย
ทางทำไว้อย่างดีแล้วครับเนี่ย เดินสบาย แต่เนี่ย อันนี้ไม่เดินนะครับชอบมาหวาดเสียวกับรถ
บอกลูกโตบอกนั่งข้างหน้าเลยคุณพี่นั่งข้างหน้าหมดเออไม่เป็นไรอยากชอบนั่งข้างหลังเอาสรุปแล้วเมารถ รถ ก็มีคนจีนที่เขาเอ่อไปเที่ยวแล้วก็เขาไปตามคอมเมนต์ก็เลยทำเป็นข้อเสียหายเยอะเลย
มาถึงประตูเขาซีซานนะครับ
บ้านเราก็มีนะแต่
เค เอฟ ซี รถมันน่ารักมาก
เพราะว่าภูเขาซีซาน คนนี้ค่ะเห็นไหม
นี้เราก็ขึ้นไปชมเขาซีซานข้างบนอีกครับ นี่เราก็นั่งก๊อปขึ้นไปข้างบนนะครับ ครับเข้าโมงโอ้ มี ตื่นเต้นครับมีตื่นเต้น อ้าว นวัตกรรมใหม่นะครับสำหรับ ช่วยให้ขึ้นเขาได้อย่าง ไม่ปวดไม่เมื่อย
จะช่วยเราก็จะช่วยเราพยุงพยุงพยุงตัวขึ้น น่าลองอ่ะเดี๋ยวนะอ้อมจะบอกนิดนึงเดี๋ยว น่าลองนะ น่าลองเหรอ มาตรงนี้ถ้าคนไหนไม่ไหว
นี่ก็
ห้องน้ำเหรอคะ คุณไหน
อืม เราก็ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปอีกจุดหนึ่งจุดชมวิว มา ทางเข้าประตูมังกร เป็นไงครับอากาศข้างบน ก็ ก็เป็น บริเวณวัดนะครับ ชั้นก็วิวก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกครับ ตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับก็ มีกระจกส่อง ซึ่งบอกว่า ข้างล่างก็คือเหวนะครับเหว ครับไปกันแล้วครับโอ้โห
มามาสัมผัสบรรยากาศ
ก็กินข้าวโพดนะครับข้าวโพดต้มนะฮะ มาแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้
พอแล้ว
ก็เป็นขาลงสู่ด้านล่างครับ นักท่องเที่ยวก็เดินกันขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็น ชิมครับชิม ชิมชิม อืม มาถึงร้านอาหารของเราวันนี้ เป็นจุด เช็คอินอีกแห่งหนึ่งนะครับ เปิดใหม่
เขาก็กลัวเราไม่ได้ ค่ะ พนักงานเขากลัวเราไม่ได้ไอ้ เดี๋ยวนะโอ้ยไม่ทันเลยนะ ต้องจะดูก่อนว่ามีกี่อย่างนับก่อน
ไปสู่ด้านในบริเวณวัดหยวนทงนะครับ ที่ตัวเมือง คุนหมิง โอ้โห วันนี้ บรรยากาศดีมากครับ หนึ่งสองสาม
สวยตลอดใครจะเอากล้องใคร
ประตูนี้ ดั้งเดิมเลยนะครับเก่าแก่ เป็นประตู
มันเป็นประวัติพอเสร็จปุ๊บมันก็เป็นประวัติใช่ไหม
ยังคง รอยแกะสลักโบราณเก่าแก่ของประตู
ไปเลยนะเนี่ยหอมหมื่นลี้อ่ะถึงทองผาภูมิเลยสังขะเลย
หอมหอมมากเลย สีสีนี่หอมจะได้รู้เวลาเราปลูกมันจะได้
หอมหอมไหม
แล้วครับจุดธูปเทียนดอกไม้นะครับผม
ตรงนี้หอม
จุดธูปเทียนนะครับ
ไหว้เสร็จแล้วก็มาปักธูปตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวแม่อ้วนมี
เดี๋ยวเราขึ้นสะพานไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับด้านใน มีเต่าทั้งเต่าทั้งปลานะครับเพียบเลยครับ
พันมือ
ครับที่นี่ครับนี่ ก็เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิม
เป็นไม้นะแกะสลัก นู่นสามองค์
ตรงนี้ก็เป็นองค์พระใหญ่นะครับที่มา กราบขอพร
นี่ไง
เป็น พระใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธชินราชนะครับ
พุทธบูชามหาเตตะวันโต
สวดนำแล้ว
นะ บูชาพระ
ครับ
นี่คนนี้ก็คนสิ
นี่เป็นน้ำจากตาน้ำ ของภูเขานะครับไม่มีแห้ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับผม ไทยจีนนะครับพระที่มาร่วมกิจกรรมที่วัดหยวนทงนะครับผม เป็นกุหลาบหินนะครับของแท้นะครับ
ของแท้นะไม่ใช่ของปลอมนะ มุมนี้ก็สวยค่ะมุมนี้ก็ถ่าย
นี่ก็เต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ เราก็มาถึงบริเวณประตู
แล้วก็เลยเป็นแบบนี้เลย
ไก่ประตูม้านะครับผม
อ้อมไปที่หังโจวเลย
เดี๋ยวเราหาที่จอดนะครับผม
ไปที่หังโจว
โอ้ ตรงนี้ก็เป็น จุดไฮไลท์นะครับ
ถ้าไข่มุกไปรุ่นมานะโอ้โห ไปรุ่นมานะไม่ต้องไปถึงไหนมาเอ่อประตูหมาคลำเนาะ แล้วก็ประตูไก่ฝั่งนู้นเป็นประตูไก่ฝั่งนี้ก็เป็นประตูม้า เป็นลูกไก่ เออใช่
เป็นสัญลักษณ์ของประตูม้านะครับ แห่งคุนหมิง อีกหน่อยก็จะเป็นประตูไก่ครับผม
ไม่ไม่เราออกรถเราจะกลับมาฝั่งนี้อีก
ละมาถึงกันละ กลางเมืองคุนหมิง ตอนนี้ก็จะไปใช้เงินกันบ้างแล้วครับตอนนี้
จะพาไปละลายซับนะคะ
เราก็ข้ามถนนได้ปลอดภัยนะครับผม วัดใจกับรถจักรยาน เวลาสำหรับการช้อปปิ้ง
เราไม่รู้จะไปไหนแล้ว
ได้เวลากาแฟยามบ่ายครับตอนนี้ ลมเย็นๆ
เจ็ดแปดนี่แปดนี้เดินเจ็ดเอ่อเดินเก้าที่ฮาร์บินนะตอนนี้ก็หนาวแล้วที่คุนหมิงนะที่ภูเขาหิมะนะภูเขา
จะเป็น แหล่งช็อปกลางเมืองคุนหมิงนะครับนี่ เป็น
เอ่ออันนี้คือผัวเก่า
บรรยากาศของคุนหมิงนะครับ
รสชาติมันจะไม่เหมือนกันนะคะผัวผัวผัวเก่าผัวใหม่
เมืองที่ เป็นเมืองหลวงของเขตมณฑลยูนานนะครับ
มี
สร้าง
อันนี้นะไงเนี่ยเมียใหม่เนี่ยอ่า
กัน
กำลังดมพอดีเลย
เป็นเขต พื้นที่สวนสาธารณะนะครับของเมืองนะครับ
ขอดมมั่ง
ลาน จัดงานรวมถึงเส้นทางรถไฟใต้ดิน
ให้พี่เขาดมผัวใหม่มั่ง
เป็นน้ำตกแห่งคุนหมิง
เข้าไปเลยน้ำ
ถึงแล้วครับน้ำตกแห่งคุนหมิงครับ ครับ น้ำตก แห่งคุนหมิงครับ
ร่างกายอ่อนแอเสร็จ
อ่าโอเคครับ อ่ามอบแล้วครับมอบแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ หนึ่งสองสาม ด่านนะครับบ่อเต็นนะครับรถบรรทุก สินค้าจากไทย จากจีน นี่ถึงลาวกันแล้วครับ วันนี้นอนหลวงพระบางนะครับ นี่ก็เข้าสู่ด่านลาวนะครับ เอาละครับตอนนี้ถึงที่แม่น้ำโขงแล้วครับ กำลังจะเข้าตัวหลวงพระบางนะครับตอนนี้ ผ่านแม่น้ำโขง โอ้น้ำ เต็มตลิ่งเลยครับ ช่วง เริ่มเห็นบ้านเมืองนะครับ ถึงหลวงพระบางแล้วครับตอนนี้เข้าเมืองต่อ
เพราะถ้าถ้ารู้จักชื่อแล้วก็พอเห็นรูปจะส่งให้ได้
นี่ก็เป็น พระธาตุภูสีนะครับอยู่ข้างบนนะครับ
อยู่กลางเกาะ โอ้มาที่นี่ยังเยอะอยู่เลยค่ะฝรั่งก็มีแต่ฝรั่งกัน
มีสายน้ำคานนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบ้านพักเรือนพัก ร้านอาหารไปหมดแล้วนะครับตอนนี้
ไอ้ธงธงนี่ธงอะไรนะธง
วัดแสนนะครับวัดแสน
ประชาชนต้องแขวนคู่กันเหรอ
มาแล้วครับ
ไปมันนึกถึงส้มตำเลยเว้ย
อืม ครับ
ซื้อคนละตัวอย่างเงี้ย
มาถึงนี่ครับ เป็นโรงเก็บราชรถ ที่วัดเชียงทอง มาแล้วครับตรงนี้ โบสถ์ สำคัญ
มา อาณาจักรที่สองคืออาณาจักรลาวช้าง ท่านก็สร้างที่นี่เสร็จ แล้วท่านก็ไป บูรณะปฏิสัง
มา
ที่มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็น
วัดเชียงทองครับ
วัดเชียงทอง
วัดเก่าแก่โบราณคู่บ้านคู่เมืองหลวงพระบาง
หลวงพระบางสี่ร้อยกว่า ก็คือตรงนี้ทำเป็นราวบันไดขึ้นไป
นี่ รางส่งน้ำพระ
รางส่งน้ำนี่จะทำเป็นรูป มังกรนะคะ น้ำจะไหลผ่านตัวมังกรนี้ไปตกใส่พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในบุษบก
นะนะครับใช่อันนี้ก็เป็นองค์พระบางที่
อ่า
ส่งน้ำแล้วก็น้ำก็จะไหลออกไปตรงด้านล่างครับ
ใช่เนี่ยเขาเรียกพระบาง
สวยงามครับ ที่นี่ชื่อวัดอะไรครับทุกท่าน อ๋อแสดงว่าความจำดีครับหนึ่งสองสาม งามงาม ก็มาถึงจุดไฮไลท์หน้าต่าง อืม โอเคครับสวยงามฉากนี้ อ๋อครับผม โอ้ยังยังพี่
ทางการ
อ่าครับนี่ดูองค์พระม่านนะครับ
ส่องเลยต้องส่อง
ส่องอีกทีครับโอ้อ่าเห็นละอ่าเห็นแล้วไปได้
ไปได้เนาะคนที่แก้มไม่สวย
เนี่ย
จะเอาทองมาปิดเพื่อให้ตัวเองสวยงาม แต่ตอนนี้ก็คง
นี่ก็เป็นทางลงสู่แม่น้ำโขงด้านล่างครับ
สวยนะคะ
ครับ
เนี่ย
โอ้นี่เป็น โรงแรมริมน้ำโขงนะครับร้านอาหาร บรรยากาศริมโขง นี่ก็เป็น ที่หลวงพระบางของเรานะครับวันนี้
เอาไข่เจียวมาแล้วหนึ่งจาน เหลืออีกหนึ่งจาน
ครับ หมูซองร้อนๆอบใหม่ๆ มาถึงวัดวิชุนราชนะครับ
อะไรนะวิชุนราช
วิชุนราชครับ
ชุน ราชวัดวิวิชุนราช
ของวัด วิชุนราช วัดนี้เป็นวัดหลวงวัดแรกของอาณาจักรล้านช้าง พระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ทรงสร้างวัดนี้คือ พระเจ้าวิชุนราช หอพระบาง แต่ในช่วงนั้นวัฒนธรรมของชนเผ่าไทย รุ่งเรืองที่สุดพระองค์ท่านจึงสร้างพระวิหารหลวงนี้เป็นแบบศิลปะไทย เมื่อก่อนมันมีอยู่ที่คล้ายกันนี้มีอยู่ ในหลวงพระบาง มีอยู่เมืองสิงห์หลวงน้ำทามาในสิบสองปันนา
เป็นศิลปะแบบ
ตรงนั้นถูกรื้อละ
ไทยลื้อนะครับ
ตอนนี้ยังเหลือสองที่ก็มีวัด ชุมแห่งนี้เจดีย์ปทุม พอเห็นพระมหากษัตริย์ทรงสร้างวิหารหลวง ก็คือรวมเอาทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะรวมกันก่อสร้างพระวิหารหลวงแต่ พระมเหสีของพระองค์ มีพระนามว่านางพันกีบเซียงเนาะสาวสิบสองปันนาลี อยากมีผลงานเคียงคู่กับพระมหากษัตริย์จึงรวมเอาสตรีชาวเมืองหลวงพระบางสร้างพระธาตุนี้รวมเอาสระน้ำที่เขาเรียกว่าหนองสัว สร้างเพื่อถวาย อยู่ในด้านในพระธาตุก็จะมี สมบัติของสตรี
มาแล้วครับตอนนี้ พระธาตุหมากโมวัดวิชุนนะครับเรียนเชิญด้านในเลยครับ
ว่าหมากโมหมากโมแตงโม
หมากโม อ๋อหมากไม้ที่ชื่อแตงโมค่ะเปลี่ยนเป็นหมากโมจำได้
พอพูดถึงจำได้เลย
ก็จะถึงอยู่ในสุวรรณโม
พูดอย่างเดียว
บวชอย่างเดียว สี่พันต้น
ในวัดใช่ไหม
ทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าจะมีต้นเสาอยู่สิบสองต้น
องค์พระใหญ่นะครับ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธ ธรรมบูชา มหาเตวัตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห
เป็นองค์พระ ประธานที่งดงามมากครับที่วัดวิชุนนะครับตอนนี้
เพราะว่าน่านกับหลวงพระบางนี้ถือว่า ในเวลาที่มีการเขียนพระไตรปิฎกเนาะ พระสงฆ์สามเณรทางจังหวัดสร้างพระพุทธรูปเพื่อถวายไว้
ตู้นี้ก็สมบัติ
อยู่ในพิพิธภัณฑ์จังหวัดน่านนะคะ
องค์พระ
ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นเป็นไม้หรือเป็นไม้
เป็น
ก็เห็นองค์นี้นะ
พระพุทธรูปงดงาม
ครึ่งหนึ่ง
ล้อมองค์พระประธานนะครับ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยที่ชาวบ้าน ก็ฝากไว้บนหน้าตักของท่าน เรามีการบูรณะ
ส่วนไม้ ประกอบพิธีต่างๆของโบราณที่เก็บรักษาไว้นะครับ
ถ้าเป็นแบบลาวล้านนา
การจัดวางที่เป็นระเบียบสวยงามนะครับภายในบริเวณ
อันนี้เป็น อันนี้ก็เป็นตู้พระไตรปิฎก อันนั้นเป็นแบบจำลอง
มาถึงพิพิธภัณฑ์ หลวงพระบางหรือพระราชวังนะครับตรงนี้ เข้ามาด้านใน พระราชวังนะครับตอนนี้ นี่เป็น
สีสว่างวง
สีสว่างวงครับ กันนุ่งสโลงครับโอ้โห อันนี้เปลี่ยนจากขาสั้นเป็นนุ่งสโลงแล้วครับ เท่แล้วครับเท่ เท่มากครับเท่มาก นี่ โอ้สี่หนุ่มสี่มุมครับโอ้ เท่มากครับเท่มากหนึ่งสอง หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับเรียบร้อยนะครับ
ไปไป
อันนี้มาเล่นละครนะครับพระลักษณ์พระราม
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
มาแล้วครับนี่ก็เป็นหัวหน้าเผ่านะครับ พาคณะมาไหว้พระวันนี้นะครับผม ก็ได้เวลามากราบองค์พระบางอยู่ด้านบนนะครับ เป็น
ไหนอ่ะ
ได้มาขอพรกราบไหว้องค์พระบาง
เอาเอาสวดมนต์วันนี้วันพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หนึ่ง สอง สามงดงามโอ้ นี่ก็ เราก็ไป ชมด้านในพระราชวังกันแล้วครับตอนนี้ ชมตลาดเช้ากันนะครับ ช็อป พริก พริกพริกโอเคเลยครับพริกขี้หนูหลวงพระบางนี่โอเคเลยนะ นี่ก็มาชิมกาแฟร้านประชานิยมนะครับวันนี้ต้องลองนะครับมานี่เราต้องลอง เจ้าเก่าดั้งเดิมใครไม่มาชิมเหมือนไม่ได้มาหลวงพระบางนะครับ จะเป็น เรียกว่า original เจ้า ดั้งเดิมแห่งนี้เลยครับประชานิยม เจ้าของร้านเราก็ พักผ่อนนะครับหลังจากเหนื่อยตั้งแต่ตีห้านะครับผม ขาย ป้ายการันตีนะครับผม
ความอร่อย วันนี้ ปาท่องโก๋กับกาแฟร้อนๆนะครับ
เขาบอกถ้าไม่มากินนี่เดี๋ยวไปถึงหลวงพระบาง
นี่ก็ได้เวลา มาแล้วครับอาปาท่องโก๋โชว์หน่อยโอ้ได้กินแล้วนะครับวันนี้
มาถึงแล้วหลวงพระบาง
ครับผม ร้านเฝอแห่งตำนาน นี่
กันขึ้นลูกกันขึ้นงานกันขึ้นงาน
นี่จะเป็นหม้อแห่งตำนานครับ นี่
ลองชิมรสชาติมันก่อน
แล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวมันเนี่ยเขาเรียกเฝอ
ครับ
ก็จะกินกัน
แต่ว่า
จะเอาเนี่ย
มาแล้วต้องอย่างนี้เลยครับ
เรากลับบ้านไม่ได้
นี่
ไม่มีโทรศัพท์แบบทิ้งไปแล้ว ที่ลาวนี่แหละ อยู่สาวเราดีกว่า
นี่ตั้งแต่มานี่เสียงหนูนี่น้อยกว่าเฮียนะ
จะกลับบ้านแล้วเสียงดังหน่อย
โอ้มากันทั้งบ้านเลยครับ
มาจากนครหลวงแล้วมา
นี่ก็เป็นโรงแรมอมตะ
วันนี้เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
มาถึงสถานีรถไฟหลวงพระบางแล้วครับ
เม็ดเล็ก อร่อยอ่ะ
นี่ครับมาถึงสถานีเรียบร้อยฝนก็มาส่งเราด้วยครับผม มาถึงเบอร์สิบสี่ของเรานะครับตรงนี้ ขบวนเรานะครับ พร้อมเดินทางสู่เวียงจันทร์ครับ ก็เลาะไปตามสายน้ำคานนะครับทุกท่าน
ขายไปห้าสิบห้าสิบบาทพอนะ ห้าสิบบาทได้เท่าไหร่วันนี้สามล้านกว่า
มาถึงเวียงจันทร์แล้วครับผม คณะของเรา ตรงเข้าสู่ด่านนะครับ อันนี้ถึงด่านแล้วนะครับถึงด่านครับ
อะไรไม่จำเป็น
ประเทศลาวนะครับผม
ยังยังยังไม่สุด กลางสะพาน
กลางสะพาน
อ๋อต้อง ให้ข้ามสะพานก่อนใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเลี้ยวรถกลับไป ตอนนี้ข้ามสะพาน มิตรภาพกลับสู่ประเทศไทยแล้วนะครับ ทุกท่านครับ Welcome to Thailand อันนี้
โอ้ยปลอดภัยแล้วถึงไทยแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้านครับ
อันนี้กลับมาโดยสวัสดิภาพนะครับผม
บ้านเราอบอุ่น
นี่อรุณสวัสดิ์กับห้องอาหารยามเช้าของโรงแรม จะมีบะหมี่นะครับ ขนมปัง